G G, G G.
จี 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 จี
G G, G G.
จี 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 จี
มากับเราตีหนึ่ง
ชิบหายแล้วเราจะลงบ้านเดียวกันใช่ไหม เกมระวังนะเว้ย
เออ
กูไอ้นี่ไม่ถึงมึงนะเว้ย เกาะไม่ถึงมึงอะตอนเนี้ย
Someone got first blood. I'll get you amped up.
ต่อเทรดปะวะ
ไม่มีเลยเพื่อนยังหาไม่เจอเลย
เอาคุณสองมา
เอาเอา
เฮ้ยมันโดดมา
แฮกแฮกแฮกสวย ถอยถอยถอยเข้ามาถอยเข้ามา
เกมเกมเกมเพื่อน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 เดี๋ยวกูดูเพื่อนนะเพื่อนมาอยู่ดูฝั่งนู้นหมดเลยห้าสิบ จะตายตัวอีกตัว เพื่อนมันจะตายอีกตัว
Ring close in ten.
ตามมันไปยังเกม
ยังยังยัง
ยังยัง
พี่ปื้มไม่สโมกปิดมันนะอยู่ไหนอะ
อีกไม่ถึงหรอ
ต่อขาวฟิว
ไปไปเพื่อนไป
ประเทศประเทศประเทศ
โยนเลย
ฟิวคุณตี้
กูถอยนะ งั้นกูเข้าไม่สุดนะกูเข้าไม่สุดนะกูเข้าไม่สุดนะ
คุณตี้นะคุณตี้นะคุณตี้
ไม่ต้องรีบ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 เกมฝั่งนู้นเกม กูเทรดกูเทรดกูเทรด
มีตี้ข้างในอยู่มีข้างในอยู่
What? What a play.
จะแฮกจะแฮก
แฮก ต้องเอาเกมต้องเอาตัวเดียวตัวเดียว
ออกไปแล้วปะ
ข้างหน้ากู
ขวาวะฟิวเสียงขวาจริงครับ
อุ้ยคุณตี้
พี่ปื้มแอบใครใครโดนใครโดนแอบ
คุณตี้คุณตี้
ต้องถอยวะ
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เกินเกมเบอร์อีกแล้วเกินเบอร์อีกแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้านเกมต้องเอาไอ้เชี่ยนี่ให้จบ ดูไว้ดูไว้ดูไว้
มันออกซ้ายไปแล้ว
งั้นปล่อยงั้นปล่อยงั้นปล่อยเราต้องเคลียร์ตีเนี่ย ตีที่เข้ามาใหม่เนี่ย
ฟิวของตรงกลางไม่ได้เคลียร์กระสุนจะหมดด้วย
แป๊บหนึ่งเกมไม่ได้ดิมัน เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ กูปั๊มเลือดก่อนมันยิงแม่น ไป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 
แม่นเลย
มีอันติปะ
มีมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวค่อยค่อยเก็บไปเล่น ข้างหน้ามีนะเว้ย
นั่นไง
ขอบวงเกม เอาไงต้องเราเลยเกม
Aye, an enemy there.
เข้าหัวนั่นเจ็บ ข้างข้างหินเกม มึงรอลูกเลยเพื่อนรอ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 
ร้อยร้อยร้อยสวย ดูของกู
กูซ้ำนะ
ข้างล่างฟิวข้างล่างข้างล่าง
แป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาโดนกูโดนตี้ยิงด้วยเมื่อกี้ เกมเกมโดยกันรูดรูดอีกแล้ว
โอ้ย
อยู่ในเกมอยู่ใน
อยู่นี่
จะตายจะตาย
โดนตายตายตาย
เจ็บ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 ฟิวเข้าเนื้อ
เข้าไม่ได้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 
เหล็กตวงเกมเหล็กตวง
ปื้มอย่าวิ่งไปโดนนั่นนะ
ไม่เห็นที่อะไรเลยตอนนี้
Someone's going for the gold. I like that.
นี่นี่นี่ตรงนี้มีคน หลังหลังหลัง ที่ mark ที่ mark ตัวมี
อ่าระวังเกมระวัง โอ้โหเฮียยิงไม่โดนไอสัตว์เสือกไปยิงโดนพี่ปื้มอีก เจ็บ จะตาย
ระวังหลังลงมัน เฮ้ยมามามาหลังมาหลังมาหลังมา
ใช่เหรอเสียงเหรอ
เออเออใช่ได้ยินเสียง
ไม่เห็นนะพี่
เหรอได้ยินเสียงไต่ๆอ่ะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
ช้านะรอ
ช้าช้าช้าอยู่รอไข่ที่เดียวขอยที่เดียวเอาที่อีกที่เดียวให้ออกพอพอละ
ไปหลังเคลียร์แล้ว
มาแล้วมาแล้วข้างๆมาแล้วนะข้างๆเริ่มมาแล้ว พี่ปื้มเอาไอ้นี่ไหมฟิวหมวกหมวกทอง ยิง smoke ปิดไว้ยิง smoke ปิดไว้
โอ้ชิต โอ้ยเหี้ย
ชุบ ยิง smoke โอ้โหไม่ได้วะ ได้อยู่เกมได้แล้วที่ห้าแล้วเพื่อน
ที่เพิ่มเพิ่มสโมกไกลเกินสโมกปีกข้างหน้าเราก่อน
ตีข้างหน้าเราดิพี่
ไอ้เหี้ยมันเป็นสโมกตัวนั้นมัน
โอ้ยเฮ้ย
กู กูเข้าใจว่าปิดไอ้นี่
มันไม่ได้อ่ะ มันไม่มีที่หลบอ่ะ
โอ้ตายว่ะ กูก็ปิดอุตส่าห์ปิดหน้ารถมันไกลไปอ่ะ sorry
กับเราอ่ะข้างล่างเลย เกมเกม
มาแล้ว
ไปตูไปตูก่อน เก้าสิบ เฮ้ยตีใหม่อันนี้ตีใหม่เกมถอยถอยถอยขึ้นมาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมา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 เป็นคนละตี กูขอปั๊มแป๊บ
Healing. Recharging my shield. Don't worry about me.
ไม่มาชุบผม
เปิดเปิดเปิด เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเกาะให้
Amping you up. Laying fences. If the fence gets close, you know.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวถอยไม่ไหวถอยปิดตัวปิดตัวพี่ปื้มหน่อยเออพี่ปื้มมาวิ่งมา
กู ไม่มีเกาะ ไม่มีเกาะแล้ว
นี่นี่เก็บเก็บนี่เกมระวังตรงนี้เกม
Rival here.
ซ้ำไปยังซ้ำไปยัง ดาว
I'll get you amped up. Reloading.
เก็บ บีตีกำลังมาเก็บ
อือหือ
พี่เปิ้มพี่เปิ้มพี่เอาพี่ปื้มตามกูมาเหรอ
อืมอืม
เจ้าฟิวเจ้าเจ้า
ใช่ใช่
ลงลงพี่ปื้มพี่ปื้มไปฝั่งนี้ เกมไปเอามึงมันไปเอามึง อันตีกูอันตีกู ก็แตก ไป ไปเอาดิ
โอ้ยยิงไม่โดน
โอ้ยเฮ้ย
เหี้ย
สวยพี่ปื้ม
โอ้ยอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีมันพี่ โอ้ยตีโหละตีเหรอ
ลอตี้ มันมาจากทางนู้น
โอ้ยเฮ้ย
แล้วมันไปอยู่ตรงนั้นได้วะ
โอ้โหคนละตี เอ้ย เอ้ยมันโดนหลังมันโดนหลังมันโดนหลัง
The next ring.
ดาวดาวดาวตัวหนึ่ง
Downed an enemy.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Replicator on its way.
ติไม่ถึงวะ
Here come the jammers. Frag out.
จะตายตัวนึงเกม
Enemy shield broken. Reloading.
ร้อยสามสิบ
Reloading. Taking damage.
ไม่ได้ว่ะเกมไม่ได้ไม่ได้ละ
มันถอยเหรอ
อืมถอยไปยาวเลย ถ้ามีเพิ่มแม็กนะยังไงก็ตายหมดเมื่อกี้อะ มันไม่มีเพิ่มแม็กเว้ย อาร์ เก้าเก้า ถ้ามี อาร์ เก้าเก้า มีเพิ่มแม็กนะตายหมดแล้วเมื่อกี้อะ ถ้ามันไม่จำก็มันก็ต้องออกออกทางเนี้ย ใช่ใช่เกมเกมกำลังกำลังยิงสลิงเลย
Firing.
โอ้ยของมันนะของมันนะไม่ใช่ของกูนะ อีเอ้ย
ข่าวฟิว
เออเออเดี๋ยวแป๊บเพื่อน
ฟิวตัวเดียว drop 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 drop
All right, another squad is here. Look alive.
แพ็คโอ้โหไอ้เหี้ย
Enemy shield broken.
ดาวดาวดาว
Too amped up.
ตายตายตาย
Recharging my shield. One second.
มันมีตี้ยิงตัวยิงมาจากไหนอะ
เออเดี๋ยวดูอ่ะ บนนี้เกม
Go here.
ในบ้านปะวะ
น่าจะในบ้านวะ เออในในบ้านเกมบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ ระวังนะระวังนะ
Enemy close to me. Maybe I can sneak a peek at their gear.
มันเปิดประตูอยู่
Open door here. Personally, I
ไปครับไปไปอยู่พี่ปื้มได้เกม ในนี้มีเกม
Enemy close.
ในนี้ในนี้
เออเออ
ไม่ใช่ข้างในแต่เป็นตรงเนี้ย
Enemy done. There.
ตัวฟรีเกมกูตายละตายละตายละ
Team wipe. Rough play for them. Amazing play.
โล่งนะเกมในนี้โล่งนะ มันมี
เออเออเออ
นี่อยู่
Reloading.
ไม่ใช่ของอันนี้ไม่ใช่ของกูนะยิงทิ้งได้ยิงนะยิงทิ้งได้ยิงเลย
Throwing a thermite grenade.
เอาไงให้กูยิงอติรอวะ
Ring closes in thirty seconds.
เกม
Who's got you amped like a champ?
thank you เพื่อน โดนโดนอติกูโดนอติกูอยู่ กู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 ลงมาปั๊ม
Recharging my shield.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนเดี๋ยวกูเปลี่ยนเปลี่ยน scope ปั๊ม
Reloading.
ฝั่งนี้ยังไม่หมดนะเกมยังอยู่
เออเออมันมีหลังอีกไง
Frag out. Nemo.
อันติกูหายแล้วนะเพื่อน เกมเมนติปะปักตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแล้วจะมีแล้ว
เออเนี่ยเอาไว้ปักปักบังตรงนี้ได้ เผื่อมันระบงระเบิดมา
สามเปอร์สามเปอร์
โดนระเบิดกู
โอ้ยเฮียไม่ทันว่ะระเบิดปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย หลบใต้ล่างได้
ฟิวันติกู
Who's got you amped like a champ?
เกมเกมมันมันมันซัดกันแล้วเกม หมดหมดไปตีหนึ่งเกมเดี๋ยวตีเดียวละ เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว แท็กแล้ว เออ เขี่ย ห่วย ลำบากลำบนนี่ <laughs> กว่าจะชนะได้แต่ละเกมเนี่ย
Champions.
เหนื่อย
<laughs> เออแม่งเหนื่อยจริงไอ้สัส
ไม่ค่อยได้ยิงอ่ะแต่เหนื่อยแค่เจอแต่ละ
เจอแต่ละตี้นี่แม่งเฮียเล่นกันแบบโอ้โหกูจะบ้าตาย
คุยอะไรกัน เจอ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
พี่ปื้มนี่เคาะมันมันเลยพี่กู กูเห็นกูเห็นนะปังปังปังอยู่งั้นนะปังปัง
จะเอาตา